โลกในมุมมองของ Value Investor โดยดร.นิเวศน์ เหมวชิรวรากร อารมณ์ของนักลงทุน สิ่งที่นักลงทุนจะต้องคิดและจัดการนั้น นอกจากการศึกษาหาข้อมูลและวิเคราะห์กิจการและตัวหุ้นแล้ว ก็คืออารมณ์และความรู้สึกของตัวเองเวลาลงทุน เพราะเรื่องนี้มีผลต่อความสำเร็จ และอาจจะไม่น้อยไปกว่าความสามารถในการเลือกหุ้น เรามาดูกันว่ามีอารมณ์อะไรที่สำคัญบ้าง ที่เราจะต้องควบคุมดูแล หรือจัดการให้อยู่ในสภาพที่เหมาะสม เพื่อที่จะลงทุนได้อย่างมีประสิทธิภาพ ความโลภ นี่เป็นอารมณ์ที่สำคัญมากที่มักจะมีผลกระทบต่อการลงทุนอย่างแรง สุภาษิตโบราณของไทยบอกว่าโลภมากมักลาภหาย แต่ในการลงทุนนั้นนอกจากจะลาภหายแล้ว เราก็อาจจะหมดตัวได้ด้วย ความโลภในเรื่องของการลงทุนนั้นก็คือ เราไม่ได้ต้องการเพียงผลตอบแทนที่เหมาะสมจากการลงทุน ซึ่งมักจะมาพร้อมกับความเสี่ยงที่เหมาะสมด้วย แต่เราโลภมากอยากได้ผลตอบแทนที่สูงลิ่วเกินกว่าที่ตัวกิจการหรือหุ้นจะให้ได้ ดังนั้นหลายๆคนจึงใช้เครื่องมือขยายผลที่จะเพิ่มผลตอบแทน เช่น การเล่นหุ้นด้วยมาร์จิ้น ซึ่งก็คือการกู้เงินมาลงทุน หรือแทนที่จะลงทุนในหุ้นปกติ ก็ไปเล่นวอร์เรนของหุ้นที่มักมีราคาต่ำ และราคาขึ้นลงบางทีเป็นหลายเท่าของหุ้นตัวแม่ ผลที่เกิดขึ้นก็คือความเสี่ยงของการลงทุนที่เพิ่มขึ้นมาก และมีโอกาสที่เราจะหมดตัว นั่นก็คือถ้าหุ้นตกหนักถึงจุดหนึ่งในช่วงเวลาหนึ่ง เงินลงทุนของเราอาจจะกลายเป็นศูนย์ได้ ดังนั้นถ้าไม่มีเหตุผลที่ชัดเจนจริงๆแล้วเราก็อย่าไปโลภขนาดนั้น ถ้าหุ้นมันดีจริง เราก็กำไรดีมากอยู่แล้ว ไม่มีความจำเป็นที่จะต้องไปรีบรวยเกินไป ความโลภนั้นยังทำให้เราทุ่มซื้อหุ้นในยามที่ตลาดหุ้นร้อนแรงมากกว่าปกติ เพราะเราเห็นว่าจะทำเงินได้มาก นี่ก็เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นตลอดมา นั่นก็คือคนจำนวนมากนั้นในช่วงที่ตลาดหุ้นเหงา พวกเขาก็มักจะลงทุนในหุ้นไม่มากนัก เงินส่วนใหญ่อาจจะถูกฝากไว้กับสถาบันการเงิน ต่อมาหุ้นคึกคักและราคาปรับตัวขึ้น พวกเขาก็เลยเริ่มรู้สึกดี นักลงทุนรายใหม่เข้ามาลงทุนในตลาดมากขึ้น และราคาก็ปรับตัวขึ้นไปเรื่อยๆ จนทำให้หุ้นคึกคักถึงขีดสุด ในระหว่างนั้นเม็ดเงินหรือพอร์ตการลงทุนในหุ้นของเราก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ แต่เราก็ยังไม่พอใจ เราคิดว่าถ้าเรานำเงินมาลงทุนซื้อหุ้นเพิ่ม เราก็จะได้กำไรเพิ่มขึ้นไปอีก เราเริ่มขอเงินหรือขอยืมเงินจากพ่อแม่ คู่ครอง หรือนำเงินจากแหล่งอื่นที่พอจะหาได้เข้าลงทุนซื้อหุ้นเพิ่ม เราไม่คิดถอนเงินที่ได้กำไรมาแล้วในช่วงที่หุ้นกำลังปรับตัวขึ้นไปเรื่อยๆ เรานำเงินใหม่เข้าไปลงทุน ทั้งที่หุ้นนั้นมีราคาแพงขึ้นเรื่อยๆ ถ้ามองในฐานะนักลงทุนระยะยาวแล้ว ราคาที่แพงหรือสูงขึ้น จะทำให้ผลตอบแทนในอนาคตของการลงทุนลดลง มันอาจจะไม่ใช่เวลาที่เราจะลงทุน มันคือความเสี่ยงที่จะทำให้เราเสียหายหนักได้ และบ่อยครั้งมันก็เป็นอย่างนั้น ความกลัว นี่เป็นอารมณ์ที่อยู่ตรงข้ามกับความโลภ เรากลัวการขาดทุนจากการลงทุนในหุ้น สิ่งที่เป็นปัญหาก็คือ เรากลัวการขาดทุนหลังจากที่เราขาดทุนไปแล้วทางตัวเลข ก่อนที่หุ้นจะตก และเราขาดทุนนั้น เราไม่ได้กลัวขาดทุน เพราะถ้าเรายังกลัว เราก็คงไม่ซื้อตั้งแต่แรก ตอนเราซื้อนั้นเราไม่กลัวว่าจะขาดทุน ตรงกันข้าม เราคิดว่าเราจะได้กำไร เราไม่ได้คิดถึงการขาดทุน พอหุ้นตกถึงจุดหนึ่งที่เรารู้สึกเจ็บ เช่น หุ้นตกไป 20% เราจะเริ่มรู้สึกกลัว กลัวว่ามันจะตกลงไปอีก และเราจะเสียหายหนัก ดังนั้นเราก็อาจจะตัดสินใจขายหุ้นทิ้ง ทั้งที่กิจการของบริษัทอาจจะไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลย ราคาหุ้นผันผวนด้วยสาเหตุอะไรก็ไม่รู้ แต่เราตัดสินใจขายด้วยอารมณ์ของความกลัว ความกลัวตลาดหุ้นตกหนัก กลัววิกฤตตลาดหุ้น กลัวว่าเมื่อตลาดหุ้นตกหนัก หุ้นทุกตัวก็จะตกลงมาตาม ดังนั้นเมื่อตลาดหุ้นตกลงมาแรง เราก็มักจะขายหุ้นทุกตัวที่ถืออยู่ทันที เพราะเรากลัวว่าถ้าไม่รีบขายมันจะตกลงไปอีกในนาที ชั่วโมง หรือวันต่อๆไป ความกลัวในเรื่องของดัชนีตลาดนั้น ทำให้เราต้องซื้อขายหุ้นบ่อยมาก ทำให้เรากลายเป็นคนเล่นดัชนีโดยไม่รู้ตัว ไม่ใช่เป็นคนลงทุนในหุ้นเป็นรายตัวอย่างที่ควรจะเป็น ผลก็คือเราไม่ได้กำไรอะไรเลยในระยะยาว เพราะค่าคอมมิชชั่นและส่วนต่างราคาซื้อขายของหุ้นนั้น กินผลตอบแทนที่จะได้หมด ถ้าเราจะเป็นนักลงทุนที่ประสบความสำเร็จนั้น สิ่งสำคัญก็คือทำอย่างที่วอเร็น บัฟเฟตต์บอก นั่นก็คือจงพยายามกลัวเมื่อคนอื่นกำลังกล้า และพยายามกล้าเมื่อคนอื่นกำลังกลัว ดูว่าตัวเองซื้อหุ้นน้อยลงไหม เวลาคนกำลังเล่นหุ้น ซื้อขายหุ้นในปริมาณที่มาก และเราก็ไปซื้อหุ้นอย่างคึกคัก เวลาคนอื่นชะลอ หรือหยุดเล่นหุ้นกันแล้วหรือไม่ ถ้าใช่ก็แปลว่าเราเริ่มสามารถควบคุมตัวเองในด้านของความโลภและความกลัวได้ดีขึ้น อารมณ์ดีใจเสียใจ เวลาหุ้นขึ้นหุ้นตก นี่ก็เป็นความรู้สึกธรรมดาของนักลงทุน แต่คนที่มีประสบการณ์หรือระดับ EQ ในการลงทุนสูง ก็จะสามารถควบคุมตัวเองได้ดีกว่า นั่นก็คือเวลากำไรก็จะไม่ดีใจจนเกินไป เช่นเดียวกัน เวลาขาดทุนก็จะไม่ฟูมฟายหรือเศร้าเสียใจมากนัก พวกเขาจะดูว่ามันมีเรื่องของความผันผวนอยู่ในราคาหุ้นอยู่มาก โดยเฉพาะในช่วงเวลาสั้นๆนั้น ดังนั้นหุ้นขึ้นหรือหุ้นลงวันต่อวันหรือเดือนต่อเดือนนั้น อาจจะไม่สามารถบอกได้ชัดเจนว่าสิ่งที่เราคิดถูกต้องในระยะเวลาสั้นๆนั้น ราคาหุ้นอาจจะขึ้นหรือลงได้ โดยที่ไม่ได้อิงอยู่กับผลประกอบการ ความเข้มแข็ง หรือความสามารถในการแข่งขันของบริษัทก็ได้ ไม่ต้องดีใจหรือเสียใจมากจนเกินไป รอดูไปจนถึงสิ้นปี แล้วค่อยประเมินดูว่าเราควรจะดีใจหรือเสียใจ โดยดูว่าหุ้นขึ้นหรือหุ้นลงไปเท่าใดนอกจากนั้นเราก็ควรจะต้องประเมินด้วยว่าหุ้นที่ขึ้นหรือลงนั้นสอดคล้องกับตัวกิจการหรือบริษัทหรือไม่ ถ้าหุ้นขึ้นและบริษัทดีขึ้น นี่คือสิ่งที่เราควรจะยินดี ถ้าหุ้นขึ้นแต่ที่จริงบริษัทไม่ได้ดีขึ้นหรือแย่ลง เราก็ควรจะดีใจที่เราโชคดี แต่ถ้าหุ้นลงและบริษัทก็แย่ลง แบบนี้เราก็ควรจะเสียใจที่เราคาดการณ์ผิด และในกรณีสุดท้าย ถ้าหุ้นตกลงมาแต่กิจการของบริษัทกลับดีขึ้น แบบนี้เราก็ไม่ควรที่จะเสียใจ เพราะไม่ช้าก็เร็ว หุ้นก็น่าจะปรับตัวขึ้นไปได้ พูดโดยสรุปก็คือ หุ้นขึ้นลงในช่วงสั้นๆนั้น ไม่ต้องดีใจหรือเสียใจอะไรมากมาย เพราะมันอาจจะเปลี่ยนไปได้อีกมาก ระหว่างที่ยังไม่สิ้นปี หรือยาวพอ การวางเฉยต่ออารมณ์ดีใจหรือเสียใจนั้น จะช่วยให้เราไม่ตัดสินใจอะไรอย่างรวดเร็วและไม่รอบคอบ การตัดสินใจเวลาเราดีใจหรือเวลาเราเสียใจนั้น ผมคิดว่าจะทำให้เรามีความลำเอียง และอาจไม่เป็นเหตุผลดีในการที่ทำให้เราซื้อขายหุ้นผิดเวลาได้ ความรู้สึกเหมือนถูกทรมานนั้น นักลงทุนก็มักจะพบเจออยู่บ่อยๆ บางครั้งบางช่วงเวลานั้นตลาดหุ้นขึ้นเอาขึ้นเอา แต่หุ้นที่เราถืออยู่กลับนิ่งหรือตกลงมาอีกต่างหาก เราได้แต่มองและรู้สึกทรมานใจ จนในบางครั้งเราอาจตัดสินใจขายหุ้นทิ้ง เพื่อที่จะไปซื้อหุ้นที่ดูเหมือนว่าจะวิ่งขึ้นไปเรื่อยๆ เพราะความอดทนของเราอาจจะมีจำกัด นี่ก็อาจจะเป็นเรื่องของจิตวิทยาที่เรียกว่าสนามหญ้าของเพื่อนบ้านเขียวกว่าเสมอ นักลงทุนที่ทรมานได้น้อย ก็จะมีแนวโน้มที่จะรอหุ้นให้ขึ้นตามพื้นฐานไม่ไหว และขายหุ้นเร็วเกินไปอยู่เรื่อยๆ เช่นเดียวกันบางช่วงเวลาอาจจะเป็นปีๆ ตลาดหุ้นเอาแต่ปรับตัวลงอยู่เรื่อยๆ พอร์ตหุ้นที่เราถืออยู่โดยรวมก็ไม่ไปไหน หรือปรับตัวลดลงเป็นระยะๆ เรารู้สึกทรมานใจ และถ้าทนไม่ไหว เราก็อาจจะตัดสินใจทำอะไรที่ไม่เหมาะสม เช่น ขายหุ้นที่ดีมีคุณค่าทิ้ง เป็นต้น ความรู้สึกกังวลนอนไม่หลับ กลัวว่าบางสิ่งบางอย่างจะเกิดขึ้นแล้วกระทบกับการลงทุนของเราอย่างแรง เช่นกลัวว่าตลาดหุ้นจะเกิดวิกฤต หรือกลัวว่าหุ้นที่เราถืออยู่นั้นอาจจะถูกผลกระทบที่รุนแรงที่เรากลัวอยู่ นี่ทำให้เรากังวล ทั้งที่โอกาสจะเกิดขึ้นอาจจะน้อย ในกรณีแบบนี้เราก็ต้องพิจารณาวิเคราะห์ Scenario หรือภาพที่อาจจะเกิดขึ้นหลายๆภาพ แล้วดูว่าผลจะเป็นอย่างไร โดยเฉพาะในกรณีที่เกิดภาพเลวร้ายที่สุด เสร็จแล้วก็ตัดสินใจทำสิ่งที่จะช่วยลดความกังวลนั้นให้เหลือน้อยลงจนยอมรับได้ หลังจากนั้นก็เลิกกังวล เพราะเราจะไม่มีวันเจ๊งจากการลงทุนอย่างแน่นอน ถ้าเราวิเคราะห์ความเสี่ยงอย่างดีแล้ว 21 สิงหาคม 2558 ดร.นิเวศน์ เหมวชิรวรากร